ให้เก็บไว้เบรกหน้าโอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นรอบนี้เราไปร้องเพลงกันก่อนกับเพลงนี้ครับให้รักมันโตในใจครับ
แอบมองทุกวันแอบอยู่ข้างในหัวใจ รักเธอมากแค่ไหนก็ต้องซ่อนเก็บมันไว้ก่อนก็พอเข้าใจ ไม่มีสิทธิ์ไปอ้อนวอนฉันเป็นได้แค่ไหนก็พอรู้อยู่เต็มหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้วให้ความรักมันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอได้ไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ แค่ได้พบกันแค่ในบางวันก็พอฉันยินดีจะรอหากวันไหนไม่ได้พบเธอก็ขอพบกัน เอาไปละเมอหัวใจมีแต่เธอเป็นพื้นที่สีของหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้วให้ความรักมันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอได้ไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
รอบนี้ขอพร้อมกันดังๆนะครับ ไป
ให้ความรักมันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจอยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอได้ไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ให้รักมันโตในใจนะครับ นะฮะ อะไรนะ มันคนละประเด็นกัน เราไม่ต้องลากเข้าตลอดก็ได้ บางทีเราอาจจะไม่ได้พูดถึงกัน แต่ในใจเราอาจจะคิดถึงกันก็ได้ นะฮะ จริงๆเนี่ยทางงานเขาบอกนะว่าเนี่ยอยากได้โตโน่มางานนี้มากเลย คุณจะมีคิวก่อนเขาเอาคิวโตโน่มาไม่ได้ก็ รีบบอกว่าพี่ถ้าพี่ให้พี่โตโน่มานะให้มาที่วันที่เขามีเดินแบบผู้หญิง ต้องจ่ายเงินเลยพี่โน่มาให้ฟรี ล้อเล่นนะฮะพวกเราไม่ใช่เอ้าอย่าอาชีพไปส่งดิ พวกเราไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอกแล้วก็ขยันทำงานนะครับทำมาหากินกันทั้งคู่นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้ที่ได้ทิชชู่เยอะเนาะ นะ คืน มีแล้วนะพอแล้วนะฮะอ๋อของหนูลืมไหมว่าของหนู นะ พอแล้วครับหมดที่เช็ดแล้วฮะตอนนี้ ไม่มีที่เช็ดแล้วนะฮะ เช็ดใจ ไม่ได้ใจยังสะอาดสะอาดอยู่ตอนนี้ นะฮะก็นะครับวันนี้ก็เขาบอกว่ามีถ้าใครซื้อใช่ไหมฮะ จะให้พูดว่าอะไรล่ะ ภาษาสุภาพของสิ่งนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ชุดชั้นใน ชุดชั้นในหมายถึงอะไร มา คือเข้าใจอยู่หมายถึงแบบข้างบนอย่างเดียวหรือข้างล่างด้วย ทั้งบนข้างล่าง อ้าวแล้วถ้าข้างบนอย่างเดียวล่ะ เสื้อใน ยกทรง บาร์ใช่ไหม อ๋อได้หมดใช่ไหมฮะ แหมรู้ลึกจัง นะก็นะครับเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เขาบอกว่า มีซื้อแล้วก็มีมาถ่ายรูปบริษัทด้วยใช่ไหมฮะ ซื้อนะซื้อใส่เองนะ ซื้อใส่เองแล้ว แล้วเขาบอกว่ามันจะมีแบบซื้อแล้วแถมแพดน่ะ แพดที่แบบเพิ่มขนาดน่ะ เขาบอกมาอย่างนี้จริงๆมันจะมีอ้าวใครซื้อแล้วบ้างครับมันจะมีแถมใช่ไหมฮะ อ้าว เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช่เขาเรียกว่าแพด ฟองน้ำเขาเรียกว่าแพดถูกไหมใช่ มันจะเพิ่ม เคยใช้หรือเปล่า เขาจะบอกว่าแม่ให้มาเยอะ อ๋อ อะไรฮะ นะก็นั่นแหละนะครับก็ใส่กันดีแล้วนะครับ ไม่ต้องซื้อให้ลีก็พออันนี้พี่แนนก็บอกพี่แนนก็อยากได้เหมือนกัน แต่เธอจะเซ็กซี่บ้าง เอามาก็บอกว่าได้ทิชชู่เยอะแล้ววันนี้ เขินหน้าแดงเลย คนไหน เอาให้ก็คืนอันนั้น ทำท่าดีใจหน่อยสิได้ทิชชู่นี้ น่าเฉยมากจริงอ่ะนะครับวันนี้มีอีกหนึ่งเพลงมาร้องให้กันนะครับให้ทุกคนฟัง เพลงอะไรนะ เมื่อกี้ถ้าเกิดใครที่ได้ไปดู ก่อนหน้านี้นะครับ มัน ฮะ เห็นหน้าอยู่ <laughs> ไม่ได้ไป ครับ เปิดเพลงมาเลยครับ